ถ้าทุกท่านกำลังรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกหดหู่ รู้สึกหมดกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิต รู้สึกเหนื่อยล้ากับการทำงานครับ ผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยลองฟังประวัติของท่านต่อไปนี้ดูครับ ผมเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นแนวทางนะครับในการที่จะทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาสู้กับชีวิต ดร.สมชัย วงษ์เจริญครับ เจ้าของบริษัทวงษ์พาณิชย์ ซึ่งใครๆก็น่าจะพอรู้จักนะครับ บริษัทที่ทำเกี่ยวกับการเก็บและก็กำจัดขยะนะครับ แต่กว่าจะถึงทุกวันนี้ครับ ดร.สมชัย ไม่ได้เป็นด็อกเตอร์ ไม่ได้มีการเรียนดีเด่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ต้องบอกว่าดร.สมชัยเนี่ยเป็นเด็กที่ต้องออกมาทำงานตั้งแต่อายุ 15 ปีนะฮะ นะครับ ออกมาแค่ 15 ปี ออกมาทำอะไรครับ ขายลอตเตอรี่ ขายหนังสือพิมพ์ต่างๆนะครับ เราลองมาดูประวัติคร่าวๆนะครับ ดร.สมชัยครับ เจ้าพ่อขยะเมืองไทยนะ เกิดวันที่ 27 ธันวาคมครับ ปีพุทธศักราช 2497 ที่อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรครับ โดยครอบครัวครับ สมัยก่อนก็จะเป็นครอบครัวขนาดใหญ่เนาะนะครับ มีพี่น้องเนี่ยทั้งหมด 9 คนนะครับ โดยที่ดร.สมชัยเนี่ยเป็นลูกคนที่ 6 นะครับ เป็นครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ทำการค้าขายเครื่องเขียนเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ตลาดสดชุมชนหลังสถานีตะพานหินนะครับ ดร.สมชัย วงษ์เจริญนะฮะ จบการศึกษาชั้นมศ3 เท่านั้นนะครับ ก็เริ่มออกมาทำมาหากินอย่างที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่ต้นเบื้องต้นนะครับ ตามพี่สาวทั้ง3คนนะครับ เช่นเดียวกับครอบครัวคนจีนทั่วๆไปครับ ที่มี พี่คนโตนะครับ มักจะไม่ค่อยได้เรียนหนังสือต่อสักเท่าไหร่นะครับ ต้องช่วยพ่อแม่ทำมาหากินนะครับ ทำงานเลี้ยงส่งน้องๆนะครับ ดร.สมชัยครับ จึงเริ่มทำงานค้าขายตั้งแต่อายุ 15 ปีนะครับ เริ่มตั้งแต่การขายลอตเตอรี่ ขายหนังสือพิมพ์ แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะครับ จึงต้องขอทุนพ่อเนี่ยประมาณ 1,000 บาทนะครับ เพื่อยืมรถกระบะเก่าๆของที่บ้านนะครับ ออกเร่ขายเสื้อผ้านะ เร่ขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปตามต่างจังหวัดนะครับ ก็เริ่มนี่คือขายของไม่ได้ ไม่ประสบความสำเร็จก็รับทำของเร่ เอาของเร่ไปขาย ทำอยู่อย่างนี้ครับ ทำไปทำมาอยู่กว่า 2 ปีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขายดิบขายดี มันก็ไม่ได้ดีขึ้นครับ จากขายเสื้อผ้าครับ จึงลองใหม่นะครับ นี่ลองดูซิว่าถ้าเป็นขายยาล่ะ จะได้ไหมนะครับ ก็หายานะครับ พวกสมุนไพรนะครับ ต่างๆนะครับ มาขายตามตลาดนัดแทน รวมถึงครับ ตะเวนไปขายนะครับ เป็นตลาดค่ำ ตลาดกลางวัน ตลาดเช้านะครับ ตกดึกนอนไหนก็นอนกันในรถนะครับ อาบน้ำ อาศัยก็อาศัยตามปั๊มนะครับ ตามวัดต่างๆนะครับ สุดท้ายแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ เห็นไหมฮะกว่าจะสำเร็จเนี่ยมันต้องมีบทพิสูจน์นะครับ ขาย ลอตเตอรี่ก็ไม่ได้หนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้ขายเสื้อผ้าก็ไม่ได้ยาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จครับ จึงวกกลับมา ขายเสื้อผ้าอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่ดีขึ้นอีกเช่นเดิมนะครับสุดท้ายแล้วดร.สมชายครับก็เริ่มที่จะมีครอบครัวนะครับเพราะกลายเป็นแรงผลักดันเพิ่มขึ้นเนาะมีภาระมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับก็ต้องมองหาลู่ทางในการที่จะหนึ่งครับนอกจากจะเลี้ยงตัวเองแล้วเลี้ยงภรรยาก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกๆนะครับ แล้วเป็นมายังไงนะครับมีอยู่วันหนึ่งนะฮะท่านดร.สมชัยเองเนี่ย ก็ไปขายของนะครับก็ขายของตามที่ว่ามาแหละเสื้อผ้ายาอะไรต่างๆก็ว่าไปครับวันนั้นครับขายไม่ค่อยดีนะครับเลยไปนั่งพักเหนื่อยนะครับก็พอดีนะฮะก็เห็นซาเล้งเก่าๆนะครับท่านถ้าลองนึกภาพซาเล้งอ่ะซาเล้งที่เขาเข็นกันที่เขา เป็นจักรยานก็ดีเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ดีสภาพเก่าๆนะครับมอมแมมนะครับจึงเกิดข้อสงสัยครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับเขาก็เลยเข้าไปถามครับกับคนเก็บขยะว่าเก็บมาจากไหนเก็บอย่างไรและจะเอาไปขายที่ไหนนะครับ หลังจากที่ได้คำตอบจากคนเก็บขยะครับดร.สมชัยครับจึงเกิดประกายความคิดว่าไอ้เศษขยะที่มันสกปรกเน่าเหม็นพวกนี้มีแต่คนรังเกียจนะแต่สามารถสร้างมูลค่าที่สร้างราคาได้แล้วก็ไม่มีต้นทุนเนาะถามว่าทำไมไม่มีต้นทุนเพราะเขาก็ต้องเรไปนะครับต้นทุนก็อาจจะเป็นค่าเดิน เป็นค่าน้ำมันนะครับค่ารถนะครับค่าเสียเวลานะครับแต่ว่ามันดูแล้วอาชีพมันสกปรกอะนะครับหลายๆคนก็ไม่ได้ทำนะครับแต่ดร.สมชัย กลับมองเห็นโอกาสนะครับตอนแรกดร.สมชัยก็เริ่มค้าขายขยะนะครับโดยการนำรถกระบะเก่าๆคันเดิมนั่นแหละครับที่ ขายเสื้อผ้าขายยานะครับมาตระเวนรับซื้อของเก่าตามหมู่บ้านต่างๆนะครับแต่กลับไม่มีใครเอาขยะมาขายเลยนะครับเพราะชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าการขายของเก่ากินแสดงถึงการหมดหนทางแล้วหมดเนื้อหมดตัวเอาของเก่ามาขายอะไรในบ้านนะครับ ก็ไม่ขายกันนะครับดร.สมชัยจึงเปลี่ยน นะครับแล้วก็ใช้วิธีเลียนแบบของอาแปะขายขวดนะครับลองหาซื้อถ้วยชามลูกอมนะครับไข่ไก่ไปแลกกับขยะคราวนี้ปรากฏว่าได้ผลเห็นไหมเริ่มมีการพัฒนานะครับชาวบ้านก็เอาขยะเนี่ยออกมาขายนะครับออกมาแลกเปลี่ยนกับไข่บ้างเอามาลูกอมบ้างถ้วยชามอะไรต่างๆบ้างนะครับ สมัยนั้นครับน้ำมันดีเซลกิโลลิตรละแค่4บาทเองนะครับก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ถูกนะครับ วันหนึ่งก็ออกไปแลกตามหมู่บ้านเก่าๆได้2เที่ยว3เที่ยวก็ว่าไปครับ ทำให้นะครับถนนหนทางของ เส้นทางเดินของขยะ จากจุดนั้นนะจากจุดเล็กๆครับกลายมาเป็นจุดที่เริ่มต้นแล้วก็สร้างเป็นโรงงานนะเติบโตจนทุกวันนี้มีสาขาแฟรนไชส์เยอะแยะทั่วประเทศครับสร้างรายได้นะครับปีละเป็นร้อยร้อยล้านนะครับเห็นไหมครับว่าการที่เราเนี่ย ไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยแล้วก็อดทนนะครับ เชื่อเถอะครับว่าสายตาของคนที่มองคนเก็บขยะเนี่ยผมก็เชื่อว่ามันคงไม่ได้ดีนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราต้องทนกับสภาพตรงนั้นนะครับดร.สมชัยฝ่าฟันตรงนั้นมาได้ทำให้เขามีโอกาสประสบความสำเร็จเราได้เรียนรู้อะไรจากตรงนี้บ้างลองเอาไปวิเคราะห์แล้วลองนำไปปรับใช้นะครับอย่างแรกครับก็คือการพยายามที่จะเป็นคนช่างสังเกตนะครับสังเกตว่าเฮ้ยอะไรมันที่สามารถเอามาต่อยอดพัฒนานะทำเป็นอาชีพทำเป็นรายได้ได้นะครับเราก็ควรจะสังเกตจากตรงนั้นนะครับ2ครับการที่เราไม่มีความรู้อะไรเนี่ย ดร.สมชัยนะครับท่านก็เข้าไปถามนะครับก็ไปถามใครครับคนเก็บขยะถามคนทำเลยว่าเขาทำยังไงเก็บจากไหนเก็บอย่างไรเอาไปขายที่ไหนนะครับแล้วก็เอาไปต่อยอดนะครับ3ครับอย่าอายทำกินนะฮะอย่าอายทำกินนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับยิ่งยุคปัจจุบันนะครับถ้าท่านเห็นโอกาสบนโลกออนไลน์นะครับหลายๆคนเนี่ยลุกขึ้นมาไลฟ์นะครับแต่บางคนก็ยังมีความอายนะครับว่าการไลฟ์เนี่ยมันน่าอายอะไรเงี้ยนะครับจริงๆมันไม่ได้น่าอายนะครับเพราะอายไม่มีกินนะครับ เราไม่ได้ทำไม่ดีนะเราทำสิ่งที่ดีนะครับมันก็อย่าอายทำกินนะครับขยันอดทนแล้วก็ที่สำคัญครับต้องมีความซื่อสัตย์นะครับเวลาไปซื้อของมาจาก ชาวบ้านแล้วเอาไปขายต่อในโรงงานเนี่ยก็ต้องซื่อสัตย์กับ ลูกค้าพวกตาชั่งอะไรต่างๆพวกกิโลอะไรต่างๆนะครับอย่างเงี้ยธุรกิจมันถึงเติบโตมีความมั่นคงต่อไปได้นะครับก็หวังว่านะครับ ประวัติสั้นๆนะครับแล้วก็แนวทางของการทำธุรกิจของดร.สมชัยนะฮะน่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับรวมถึงเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับลุกขึ้นมาสู้ชีวิตลุกขึ้นมาทำธุรกิจลุกขึ้นมาทำงานลุกขึ้นมาสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อข้อมูลดีๆนะฮะจาก Invest Tomorrow ด้วยนะครับเราจะได้มีอนาคต ธุรกิจที่ดีกว่าไปด้วยกันอนาคตการลงทุนที่ดีกว่าไปด้วยกันอนาคตทางการเงินที่ดีกว่าไปด้วยกันครับและที่สำคัญครับอนาคตชีวิตที่ดีกว่าไปด้วยกันนะฮะวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านรวยรวยรวยครับ